3นี้ขอส้ม3แถวขอส้มได้ส้มขอส้มตายส้มครับเรียบร้อยครับผม20,000คูณ10ครับจังหวะนี้ฮะเป็นเท่าไหร่ครับ super mega มาก่อนเนี่ยครับผม200,000แล้วนะนี่โอเคก็กราบสวัสดีวัยรุ่นวัยรุ่นชาวไทยทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมมาครับสำหรับนี้กับผมเหมือนเดิมนะครับนะเทพเจ้าราโม่นะครับผม นะครับวันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ซีรีส์ทุนน้อยเหมือนเดิมนะครับนะสำหรับวันนี้ครับเราพบกันมาที่200นะครับผมมาดูกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผม Fortune Ox นี้ฮะสำหรับค่าย PG ในวันนี้นะฮะเราจะจัดไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะใส่เปิดละ8นะครับผม นี่ฮะรีวิวให้เห็นสดๆเลยนะครับวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่หน้าเว็บไซต์ Enjoy 88 นะครับผมตัวนี้เป็นเว็บตรงนะครับผมไม่ผ่านเอเจนต์นะครับรีวิวให้เห็นสดๆเลยถ้าเกิดสายทุนน้อยเนี่ยสำหรับคนทุนน้อยเนี่ยอย่างผมเป็นสายทุนน้อยเนี่ยเวลาใส่ทีละ100 200ครับเรียบร้อยครับผม big win มาก่อนนะครับ240นะโอ้โห สวยงามครับ หวานเจี๊ยบฮะสำหรับดอกแรกของเรานะถือว่าเปิดหัวได้ดีนะครับนะสำหรับสายทุนน้อยนะผมเอาอยู่ไหมไหวไหมสำหรับนี่ครับผมเรียบร้อยครับ40คูณ40คูณ10มาก่อนนะครับผม400นะผม super mega มาก่อนนะครับในเปิดละ8นะขออนุญาตขัดจังหวะสักครู่นะครับผมอันนี้มีน้องคนหนึ่งที่โดนล็อก user แล้วส่งมาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะครับผม
โอเคก็สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมมาครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับอันนี้มีน้องคนนึงส่งมานะครับบอกว่าผมโดน agent เว็บนี้ล็อก use นะฮะ นี่ครับเขาถ่ายมาเห็นสดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูฮะ โหแบบสุดจริงอะผมเห็นครับผมเห็นคลิปนี้ครั้งแรกผมตกใจเลยทุกคนโอ้โหแม่งแบบทุเรศเกินนะที่ผมเคยได้ยินมานะก็คือ agent เนี่ยปกติถ้าเกิดเล่นเว็บตรงเนี่ยโอกาสชนะ 50-50 ก็คือครึ่งต่อครึ่งแต่ถ้าไปเล่นเว็บ agent เนี่ยโอกาสชนะเราเนี่ยจะเหลือ 20-30% นั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเขาเอาเปรียบเรา 70-80% แต่นี่ฮะไอ้น้องคนนี้ฮะโดนแบบโดนล็อกกิน 100% แล้วทุกคน โอ้โหผมนี่แบบ ไอ้เหี้ยแม่งเหี้ยจริงอะทุกคนผมไม่อยากจะพูดคำหยาบนะ ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับผม นี่ฮะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัวนะครับอย่าหลงไปเล่นเว็บ agent เด็ดขาดเลยนะผมเตือนด้วยความหวังดีนะฮะไม่เข้าสักตาเลยเห็นไหมครับเป็นทุกเกมเลยครับผม ถ้าจะให้ดีผมแนะนำให้เล่นเว็บตรงนะครับห้ามเด็ดขาดเลยนะผมเว็บ agent พวกนี้เนี่ยครับโอ้โหไหลเป็นสายน้ำทุกคนไม่เข้าเลยครับสักตาเดียว
นี่นะครับผมหวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆท่านนะครับที่กำลังเล่นเว็บ agent อยู่นะครับผมมันน่ากลัวมากขนาดนี้เลยนะครับผมโดนล็อกกิน 100% เลย นะครับก็ฝากไว้ให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะครับกลับไปสนุกกับเกมต่อได้เลยครับผมขอขยับเลยแล้วกันนะครับผมใส่เปิดละ20เลยแล้วกันนะครับนะ และสำหรับใครนะผมเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเรียบร้อยโอ้โหอย่าแกโคตรเอาผมบอกเลยครับเพื่อนๆจังหวะนี้ครับรู้เรื่องฮะใส่ต่อนะครับใส่เปิดละ40เลยแล้วกันนะฮะนะ โอ้โหรู้เรื่องจริงๆฮะ100คูณ10ครับกระโดดขึ้นมา 1,000 แบบงงๆเลยฮะ นี่ฮะ ไม่ถึง5นาทีนะครับผม นี่ข้อดีของการเล่นเว็บตรงนะครับเราไม่โดนปรับอัตราแพ้ชนะนะครับนะ ไม่โดนล็อก user ไม่โดนปรับอัตราแพ้ชนะนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังนะครับ อุ้ยมาก่อนเลยครับผม200คูณ10ครับเรียบร้อยครับผม mega มาก่อนนะครับ super mega 2,000นะนิ่มๆเลยครับ มาครับว่าไงโอ้โหไม่โดดทุกคนแม่งเบ่งกล้ามหลอกว่ะปกตินะครับผมเวลาเราเล่นเว็บตรงเนี่ยโอกาสชนะเนี่ยเราจะอยู่ที่ 50-50 แต่ถ้าเกิดเราเผลอไปเล่นเว็บ agent เมื่อไหร่เนี่ยครับผมบอกเลยโอกาสชนะเราเนี่ยจะอยู่ที่ 20-30% เท่านั้นเองนะครับบางเว็บแม่งแบบชั่วจัดเลยฮะ400คูณ10ครับ super mega มาก่อนเลยครับ 4,000 นะครับนะโอ้โหขึ้นมา 6,000 ครับขอใส่เลยแล้วกันนะครับใส่เปิดละ200เลยแล้วกันนะบางเว็บแม่งโคตรชั่วเลยทุกคนล็อกกิน 100% เลยนะครับอันนี้ผมเห็นมาแล้วครับผมเจอมาแล้วมีน้องคนนึงส่งให้ผมมาดูนะครับนะ อุ้มมาได้ครับรอยครับผมมาครับจังหวะนี้ครับเบ่งกล้ามรอนะครับผมว่ายังไงครับ <laughs> ไม่ลงครับดอกแรกไม่เป็นไรฮะดอกต่อไปครับขออั่งเปาแน่นๆอั่งเปาแน่นๆโอ้โหทุกคนไม่ติดมาดอกที่3นี้ขอประทัด3แถวประทัด3แถวโอ้โหรอบที่4นี้ครับผมมาขอส้มมาส้มจังหวะนี้ขอส้ม อะไรกันครับเนี่ยมาเอาหน่อยฮะอั่งเปาอั่งเปา3แถวเรียบร้อยครับผม 2,000 คูณ 10 ครับเรียบร้อยครับผมกระโดดขึ้นมาเป็น 20,000 นะครับผมบวกของเก่าอีก 4,000 เป็น 24,000 แล้วนะขอใส่เลยแล้วกันครับจัดไปเปิดละ400นะครับนะ โอ้โหบอกเลยฮะสุดจริงฮะเล่นให้เห็นสดๆนะครับผมไม่มีการตัดต่อนะครับนี่ผม record ให้ผมสดๆเลยนะครับผมเวลาขนาดนี้นะที่ผมเล่นอยู่นะ 4:51 น.วันที่ 24 กันยายนปี 64 นะครับนะ นี่ครับไม่มีการตัดต่อครับใครบอกว่าผมตัดต่อครับเอาปากกามาวงได้เลยฮะจังหวะนี้ครับส้มมาครับ3แถวส้มมาไม่ส้มไม่เข้าครับพี่วัวครับจังหวะนี้ผมขอหน่อยมาขออังเปา3แถวพี่ขออังเปา3แถว อะไรกันครับเนี่ยมาครับเปิดที่3นี้ขอส้ม3แถวส้ม3แถวโอ้โหทุกคน เอาเลยเต็มที่ เรียบร้อยครับอั่งเปามาเรียบร้อยครับ4,000 คูณ 10ของเพื่อนๆนะฮะ โอ้โห ตื่นเต้นจัดเลยฮะจังหวะนี้ครับ super mega มาก่อนนะครับ 40,000 นะขึ้นมา 63,000 นะมา ใส่ max เลยแล้วกันนะครับใส่ไปเปิดละ 2,000 นะครับนะ 6,600ครับสวยงามครับ แดบเข้าหน้าไป1ดอกครับบอกเลยครับจังหวะนี้รู้เรื่องฮะอีก 60,000 นะครับนะ 60K ครับมาเรียบร้อยครับผมขึ้นมา 123,000 แล้วนะ มาครับใส่เปิดละ 4,000 เลยนะครับผม maximum เลยนะ เอาหน่อยฮะจังหวะนี้ครับผมพี่วัวฮะจังหวะนี้ครับผมว่ายังไงครับพี่กระโดดหน่อยฮะกระโดดหน่อยนะครับพี่ผมไหว้ละโอ้แดวบายมา สะสมมา สะสมเสร็จกระโดดด้วยนะทำงานด้วยนะทำงานด้วยนะ มาเอาหน่อยครับทุกคน เอาหน่อยเปิดละ 4,000 ของเรามีโอกาส10ทีสุดท้ายครับตอนนี้เหลืออยู่ 40K ฮะเปิดละ 4,000 เหลืออีก10ทีสุดท้ายฮะ เอาหน่อยฮะ มาครับเบ่งกล้าม มันหลอกเว้ย มาเบ่งกล้ามหน่อยพี่วัวมา เอาใจช่วยนะครับเพื่อนๆครับ มาครับจังหวะนี้กระโดดกระโดดเรียบร้อยครับผมเพื่อนๆครับจังหวะนี้พี่วัวกระโดดแล้วครับขออังเปา3แถวอังเปา3แถวอังไม่ติดครับผมมาเปิดที่2นี้ขอทอง3แถวทอง3แถวโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยมาเปิดที่3นี้ขอส้ม3แถวขอส้มได้ส้มขอส้มได้ส้มครับเรียบร้อยครับผม 20,000 คูณ 10ครับจังหวะนี้ฮะเป็นเท่าไหร่ครับ super mega มาก่อนเนี่ยครับผม 200,000แล้วนะนิ่มๆแล้วขึ้นมาทั้งหมดนะครับผม 252,728.80 นะจากทุนแค่200เท่านั้นเองนี่นะครับนี่คือข้อดีของการเล่นเว็บตรงนะครับนะผมบอกเลยครับตื่นเต้นสัตว์เลยครับตอนนี้ฮะ สำหรับใครนะผมสนใจอยากจะลองเล่นอยากจะลองบวกด้วยกันนะผมรบกวนนะครับกดแคปหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะผมและ add ไลน์มาได้เลยนะผมที่ @njs88 @njs88 อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับนะผมแนะนำเว็บตรงสำหรับที่นี่นะครับนะสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับช่องนี้ผมด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ